บริษัท Success Network and Communication จำกัด ขอนำเสนอ Smart Education Solution Smart Education Solution คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการ และการเรียนการสอนในโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น เนื่องจากปัญหาที่พบบ่อยในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็น ผู้ปกครองไม่ทราบว่าลูกไปโรงเรียนจริงหรือไม่ นักเรียนมีจำนวนมาก ยากต่อการเช็คจำนวน ขาดการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน ขาดการเก็บข้อมูลในการทำ report ความปลอดภัยของการเข้าออกโรงเรียน และอื่นๆ อีกมากมายที่ระบบแบบเดิมๆ ยังไม่สามารถเข้ามาจัดการได้ Smart Education Solution ประกอบไปด้วยระบบต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้สอนสามารถทำการเรียนการสอนได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยมีระบบที่รองรับระหว่างทำการเรียนการสอนได้แก่ หนึ่ง ระบบ ไอ พี Camera สอง Smart Board หรือบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ สาม Recording Controller สี่ Mic and Speaker และ ห้า Software Monitoring Interface นอกจากนี้ยังควรมี หนึ่ง ระบบ ซี ซี ที วี สอง ระบบ ไอ พี Audio และที่ขาดไปไม่ได้คือ สาม ระบบ Network และในอนาคต Smart Education Solution จะมีเทคโนโลยีที่มีความสำคัญและพัฒนาเพิ่มขึ้น เนื่องจากโลกกำลังเข้าสู่ยุคดิจิทัล โรงเรียนและการศึกษาจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีเหล่านี้ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนและยกระดับคุณภาพการศึกษาต่อไป Smart Education Solution เป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์มากมาย ช่วยให้การบริหารจัดการและการเรียนการสอนในโรงเรียนมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และยังช่วยให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์เรียนรู้มากขึ้นอีกด้วย สถานศึกษาควรพัฒนาและนำ Smart Education Solution มาปรับใช้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางการศึกษา บริษัท Success Network and Communication จำกัด มีสินค้าและโซลูชันที่พร้อมนำเสนอให้กับงานโครงการต่างๆ มีรูปแบบการนำเสนอที่หลากหลาย ทั้งในแบบรูปภาพ PowerPoint วิดีโอ หรือในรูปแบบ System ต่างๆ สำหรับท่านที่สนใจ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โดยติดต่อได้ที่ช่องทางต่างๆ ของบริษัท Success Network and Communication จำกัดได้เลยค่ะ